ดีหรือว่าพระธาตุนาดูนของเฮาให้ว่าจังสันถือว่ามาเมื่อนี้ก่อนสิเกิดเป็นพระธาตุนาดูนคืออัฐิหรือสารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยคือผู้ใดพี่น้องบ่นี้ไปลาเดิน บ่ต้องเรียนใส่ดอกไอ้ ห้าเที่ยวของข่อยหลงก่อน พระพุทธเจ้ายี่สิบเก้าปริเขตพระเวทสิบสามกันพันธคาถามีอยู่สิบสี่ผูก แต่ว่าในตอนนี้เสียล่ำ ปริเขตที่สามเจ้าชายศรีสัทธะลงมาประสูติจากท้องนางสิริมายาผู้พอเสวสุทโธทนะกันลีล่าหลาย ก็นี่กะสีย้อนลัดตัดตอนขึ้นไปตอน เจ้าชายสุทโธทนะนั่นกับนางสิริมายาได้มาอภิเษกสมรสกันปริเกตที่หนึ่งปริเกตที่สองแต่ว่าตอนนี้ตัดเอาเลยตอนที่สามมันสิโดนโพดพี่น้อง เอาหานี่เด้อบาดนี้แล้วมานันนาเสียงจางเขากำปังก่อนพุทธิศาสตร์ลูกศิษย์ตานุททิศทละโดนันลำบางลำนี้ทำแหวนางต่างเสียงชาติหวังนันนาละบาสิตัดขาดนกกระแสนำฟังชนสัตว์นันนาโยไตโลกโลละบนเกิดเวียงบูทุกนาที่วังหลวงใหญ่เงาเข้ายืนก็มีทั้งเห็นนาพระนิพพานไก่ยิงพานันนาประกันดิ่งแนมปากกาเสือสู่คนจังนั้นละพระได้รับสัตว์ตันลุกสู่โลกาคุ้มกำดินเมืองหลวงแน่นอนดื้อเจ้าพระอุเน่าในตบกันตอนตบทีนางมายาแม่เจ้าตาบุญสารทรงเสริมเสียนันนาสุดตละมาดมงกิ่งก็ตนอมหาอะสมบทมาถึงเลิกย่ำตามตองนางมายาลูกห้องฟังคงเฝ้าฟังลานั่นละบดุษโตนัดแต่จะขึ้นบ้านพอตะกูล เอาดึกของหมอเช่นลุงค่อยหวาน กันย่องเนื้อกับลินกับว่าท่านแหงคุก เอาหาเนี่ยเด้อบาดนี้แล้วจ้าตันมาให้มีเพียงอย่างพวกหมูนักสนมมีหล่อท้องเทียมลัวละมานมุงแท้มุงป้าสีกับพื้นบ้านตะคูนดื่มของแม่พอไปถึงกลางทางเราวางกรุงเราจะคือกับกับปินตองสถานเบื้องห้องหั่งนี้นันนาลำเป็นที่ยังได้ประตูประโครมแต่ละปฐมบุญเห็นฟ้อนกับปฐมบุญที่วันดาบดูให้นางมาจะไปช่วงกอดจับจริงหั่งหยอดดอโดกไม่ละบ้านไทยหน่อยนันนานุ่มพุทธราชไทยบนจะประกันทอนพระพ่อผู้จอนยกย่างไก่เจ็บเก่ามีพระสุรเสียงกองว่าจ๋าคำติงเฮานี่แล้วเจริญโลกแล้วพ้นแต่ละบ่มีซื้อมาตายเกิดในชาลาจาดเฮาตัดบ่อาจวนเวียนหลัดชาติเดียวเข้านี่เป็นที่อัศจรรย์แท้กุมารพุทธิราชเพราะแต่ออกคนต้องกระจายไปบ้องไว้ทางนันนาจะยกนายไปเจ็บบาดบาท่าเป็นปัญหาความหนึ่งแก่พุทธ